3 ราศีการเงินดี เปิดดวงเรื่องโชคลาภให้ทุกคนได้เตรียมตัว วางแผนการลงทุนอย่างถูกจังหวะ 3 ราศีดวงดี เรื่องเงิน โชคลาภไหลมาเทมา ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ 1. ราศีเมษสำหรับชาวราศีเมษถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีขึ้นเรื่อยๆ ทั้งการงานและการเงิน อย่างเรื่องการเงินถือว่าเป็นราศีที่น่าจับตามอง เพราะมีโอกาสทางการเงินเข้ามามาก ในช่วงนี้เรียกว่าเป็นช่วงแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัว อย่างคนค้าขายในช่วงนี้จะราบรื่น ได้กำไรไม่ค่อยติดขัดต้องระวังโดนคนเอาเปรียบ เช่น การยืมเงินเป็นต้น หากโดนยืมเงินมีหวังโดนชักดาบแน่ ส่วนเรื่องโชคลาภบอกได้เลยว่าโดดเด่น มีโอกาสได้ลาภแบบฟลุกๆสูงมาก 2. ราศีพฤษภ พื้นฐานชาวราศีพฤษภเป็นคนอดทน เป็นคนที่รอคอยโอกาส ชอบความมั่นคง เก็บเงินไปเรื่อยๆ ถือว่าเป็นราศีที่ฐานะ มีความมั่นคงมาก ในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภจะสามารถหาเงินเข้ากระเป๋าได้เรื่อยๆ แต่ที่จะเด่นคือเรื่องของโชคลาภที่จะเข้ามาแบบฟลุกๆ ไม่ได้ตั้งใจ แม้ดวงมีเกณฑ์ได้ลาภลอย แต่ก็ควรตั้งใจทำมาหากิน เพราะลาภจากน้ำพักน้ำแรงมีมากกว่าลาภแบบฟลุกๆ 3. ราศีมีน ราศีมีนถือว่าเป็นราศีที่ดวงการเงินดีแบบไม่ธรรมดา ดวงชะตามีโอกาสได้ลาภแบบจัดเต็ม ทั้งลาภจากการลงมือทำและลาภที่มาแบบไม่ได้ตั้งใจ ลาภจากการลงมือทำถือว่าเป็นลาภที่ได้มาแบบแน่นอน นั่นก็คือการทำงานนั่นเอง ส่วนลาภแบบไม่ได้ตั้งใจ มีโอกาสเป็นไปได้หลายอย่าง เช่น จู่ๆได้รับผลตอบแทนจากการทำงานมากเกิน การได้ลาภแบบฟลุกๆ การได้ส่วนแบ่งจากการขายเป็นต้น เรียกว่าอะไรที่คาดไม่ถึง มีโอกาสได้สมหวังในช่วงนี้ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ